ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ กับการเปิดเผยเบื้องหลังแห่งพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช จากคณะบุคคลที่ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิดที่สุด คณะองคมนตรีทั้ง 19 ท่าน ได้จัดทำหนังสือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรี เนื่องในวาระมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา เพื่อให้คนไทยได้เข้าใจว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำอะไร ทรงทำเพื่อใคร และทรงทำอย่างไร คณะองคมนตรีได้นำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2555 และแจกจ่ายหนังสือไปยังหน่วยงานภาครัฐ และห้องสมุดทั่วประเทศ ในวาระเดียวกันนี้ ยังได้จัดทำหนังสือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรี ภาคภาษาไทย เป็นรูปแบบพ็อกเก็ตบุ๊กที่บรรจุเนื้อหาและภาพอันทรงคุณค่าไว้ครบถ้วนทุกประการ เพื่อจำหน่ายให้ประชาชนทั่วไปโดยไม่ได้หวังผลกำไร จัดพิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษที่สวยงามทรงคุณค่า เนื้อในจัดพิมพ์สี่สีตลอดทั้งเล่ม เพื่อคงความสวยงามของภาพประกอบที่เป็นภาพสีไว้ ภายในบรรจุเนื้อหาและภาพประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าที่สามารถใช้อ้างอิงได้ ความเป็นมาของคณะองคมนตรี ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในปัจจุบัน บทบาทและหน้าที่ของคณะองคมนตรี ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ที่ให้ข้อมูลอย่างกระจ่างแจ้งถึงบทบาทหน้าที่ของคณะองคมนตรี ในฐานะที่ปรึกษาแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ท่านจะได้อ่านบทความจากประสบการณ์ตรงที่กลั่นออกมาจากใจขององคมนตรีทั้ง 19 ท่าน ซึ่งไม่เคยเปิดเผยในที่ใดมาก่อน บรรจงถ่ายทอดมุมมอง ความคิด และความประทับใจ ที่แต่ละท่านได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เพื่อให้ประชาชนไทยได้เข้าใจว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ ทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชนของพระองค์อย่างไร ทรงใช้พระปรีชาสามารถในศาสตร์หลายแขนง เพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง และประโยชน์สุขของประชาชน ทั้งในด้านกฎหมาย ศาสนา การทหาร การต่างประเทศ การเกษตร และการดนตรี ทรงเหนื่อยยากภายใต้แสงเทียนและไฟฉายยามค่ำคืน ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อทรงต้องการรับรู้ความต้องการที่แท้จริงจากประชาชน และหาทางแก้ปัญหาให้ตรงจุดและสัมฤทธิ์ผล เบื้องหลังการทรงงาน ที่สะท้อนให้เห็นถึงความประณีตละเอียดอ่อนในพระราชหฤทัย ทำให้เรารับรู้ได้ว่า พระองค์ท่านทรงรักประชาชนของท่านมากเพียงใด 19 เรื่องราวที่ตราตรึงใจจาก 19 องคมนตรี พร้อมข้อมูลและภาพประกอบที่หาชมได้ยากทั้งหมดนี้ ได้รับการเรียงร้อยไว้ในหนังสือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรี ฉบับพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้อย่างสมบูรณ์ พร้อมที่จะให้ประชาชนทั้งประเทศเป็นเจ้าของได้ในราคาที่ย่อมเยาเป็นพิเศษ เพียงเล่มละ 199 บาท ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ โดยรายได้ทั้งหมดมอบให้มูลนิธิอนันทมหิดล จึงขอเชิญชวนทุกท่านเป็นเจ้าของหนังสืออันทรงคุณค่า ที่สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจ ของคนไทยทั้งประเทศ